มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับในวันนี้ ขอเรียนเชิญเลยนะฮะทุกท่านนะครับสองมือร่วมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาวันนี้จะได้พบกับนางรำที่สวยและก็น่ารักนะครับเงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเราก็จะมอบให้กับวัดนะฮะในงานสงกรานต์สลานตาในค่ำคืนวันนี้จะพบกับ โชว์เยอะแยะมากมายบอกเลยนะฮะให้ทุกท่านได้มีความสุขสนุกสนานกันอย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับนางรำของเราสวยน่ารักหุ่นเซ็กซี่ขยี้ใจขาแดนขาเต้นแน่นอนนะครับให้มีความสุขกัน
นี่คุณพี่
อะไรอ่ะ
อีกนานไหมครับกว่าพวกหนูจะได้เต้นนะคะ
เอาจะกระเฮี้ยนกระหือรือไปทำไมล่ะก็ประกาศไปก่อนสิเชิญชวนเขามาก่อนมันไม่ใช่มีเวทีเราเวทีเดียวเขาก็เดินงานนะเยอะแยะมากมายแล้วก็เรียกจิ๊กโก๋เรียกวัยรุ่นเข้ามานี่ก่อนสิมันมีสักตัวเดินหรือยังเรา
พวกหนูอยากจะได้เงินแล้วเนี่ยไม่ยอมเต้นสักทีไม่งั้นหนูจะชวนมะนาวไปหาเงินแล้วนะ
เฮ้ยหาเงินอะไรเฮ้ย หาเงินอะไร
ก็หาเงินใช้นี่แหละ
จะไปกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไปค่ะหนูจะอยู่กับจิ๋มค่ะ
อยู่กับจิ๋ม อ้าวลืมไปวันนี้น้องจิ๋มมาด้วย
สมน้ำหน้านี่นั่งหุบปากไม่ได้แกผีจอกปากมาด่ามาพูดเลยเขาบอกโอ้ยอยู่ไม่นิ่งเลยปากเนี่ยอยู่ไม่สุขเลย
น้องจิ๋มไม่เอาสิเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวกันอีกมีน้องจิ๋มแล้วพี่อุ่นใจยังไงก็แล้วแต่น้องจิ๋มต้องอยู่เป็นนางรำให้พี่วันนี้นะอย่าไปไหนนะจิ๋มเพราะว่าคนอย่างพี่ขาดจิ๋มไม่ได้ขาดจิ๋มไม่ได้ จิ๋มต้องช่วยพี่นะ
ค่ะ
จิ๋มน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้นอกจากจะพบกับโชว์การแสดงด้านหน้าเวทีของเราแล้วนะครับวันนี้จะได้พบกับคณะตลกด้วยและที่สำคัญนะฮะการประกวดนางนพงาบ
ทำไม
นางนพมาศในงานสงกรานต์วันนี้จะเป็นใครและใครจะได้ตำแหน่งนางนพมาศปีนี้ไปต้องติดตามรอชมกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ก่อนที่จะไปสนุกสนานกันโชว์พิเศษของเราในวันนี้จะพบกับนักร้องที่ปังที่สุดในยุคนี้นั่นก็คือคุณลำไยไหทองคำ
น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุเทิงน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
นี่คือคุณลำไยไหทองคำกับแดนเซอร์นางรำของเรานะครับ
เดี๋ยวนะคะ
นะ
แล้วทำไมน้องคนนี้เขาไม่เต้นนะคะ
อ้าว ยิ้ม ทำไมไม่ขึ้นมาเต้นเพลงของคุณลำไยเขาอะ
คือแบบว่ามีเพลงใหม่กว่านี้ไหมคะอันนี้เพลงเก่าอ่ะคือแบบยิ้มไม่เต้นอะค่ะ
อ๋ออยากเต้นเพลงใหม่เหรอคะ
ยิ้มแบบว่ายิ้มเป็นคน in trend
อ๋อ
ยิ้มอยากเต้นเพลงใหม่ๆแบบกอดจูบลูบคลำอะไรอย่างเงี้ยเพลงใหม่ๆอะค่ะ
อุ๊ย อันนั้นเก่ามากเลยนะคะ
อะไรนะคะ
อันนั้นเก่ามาก
แต่นักร้องเป็นอมตะค่ะ
อ๋ออยากเต้นเพลงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวจัดให้ค่ะแต่ต้องเต้นนะคะ
ได้หมด
ดนตรีมาเลยค่ะ ลีตีที่ว่ามีใจไม่ใช่คบกันไปแล้วเท พอสอก็คอยเตือนให้ระวังคนใจโลเล สัญญากันเบิ่งกันหน้าหักแล้วสิว่าปล่อยให้เป เว้ามาดีๆกันหน้าหักแล้วจะไม่ทิ้งไม่เท ไม่เกเร ไม่เกเร
พี่
อะไรคะ
แก้ว อะไร
คุณพี่ค่ะ ยิ้มอยากกินลำไยอะค่ะ
ฮะ อยากกินลำไยเสียใจด้วยหน้านี้ไม่ใช่หน้าลำไยลำไยหมดแล้ว
ใช่ยิ้ม แต่เมื่อกี้ยิ้มเห็นลำไยค่ะ
ก็เขาโชว์อยู่นี่ไงลำไยเนี่ยเขาโชว์อยู่นี่เห็นแล้วไม่ลุกขึ้นมาเต้นล่ะ
ยิ้มจ้องลำไยค่ะ
พูดจาให้มันดีๆนะ
อะไรอ่ะ
เขาจะกินเนื้อกันใครจะต้องกินลำไย
เม็ดอ่ะกินแป๊บเดียวไอ้เนื้อกินแป๊บเดียวแล้วก็หมด ลำไยอ่ะกรุบค่ะ ค่อยๆเคี้ยวเพื่อนเล่าให้ฟังเพื่อนหนูผมยาว
เหรอ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
นี่นิดนึง
ดุกครับของที่สั่งได้ยังครับ
ครับ ได้แล้วครับนี่ครับนมย่างแซ่บๆตำปลาร้าโคราชนะครับแล้วก็ยำสามกรอบใส่ปลาร้าครับ
ว้าว
รับประกันความแซ่บโดยน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูครับ
แล้วนี่ตามอะไรอยู่เนี่ยกลิ่นน้ำปลาร้าเชิญยิ้มหอมทะลุแมสมาเลยอะ
ไม่ได้หอมอย่างเดียวนะครับอร่อยด้วยครับ
เฮ้ย
แล้วจะบอกว่าน้ำปลาร้าเชิญยิ้มของเราเนี่ยมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตรอสันแม็กมาร์ทในปั๊มพีทีและร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
จะบอกว่าซื้อไปกินก็แซ่บหลายรับไปขายก็รวยนะครับนี่
เฮ้ย รับไปขายได้ด้วยเหรอเอาแล้วต้องรับไปขายกับเขาบ้างแล้วเฮ้ยว่าแต่ว่าน้ำปลาร้าเชิญยิ้มทำมาจากปลาอะไรเหรอครับ
ใช่ครับ ทำจากปลาทะเลครับและวัตถุดิบจากธรรมชาติเก็บไว้ได้นานนะครับจะทำเมนูได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำแกงแซ่บหลายแน่นอนครับ
อ้าวบอย
เอ้ยสุดยอดครับฝากไว้
เฮ้ย
ได้ครับ
พี่คิงนี่ว่าฝากแป๊บนึงนะ
จ้า
พี่คิงโอ้โหมันนั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ย ยาอะไรวะ พี่ไม่สบายเหรอ
นิดหน่อย
เป็นอะไรอ่ะ เอ้ยนั่งจ้องอยู่นั่นแหละ พี่คิงยาอะไรเนี่ย
แกอยากรู้เหรอว่ายาอะไร แกลองทายดูแล้วกัน นี่
ยาบ้า
ไม่ใช่ นี่
ยาโทรศัพท์
ไม่ใช่นี่
ยาเซลฟี่
โอ้ยไม่ใช่ยอมเหอะ
ยอมยาอะไร
นี่ ยาถ่าย
ยาถ่าย ยาถ่ายยังไง
ก็นี่อะไร
ยา
แล้วนี่
ถ่าย
รวมกัน
ถ่ายยา
แล้วแต่เองเลยชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นไป
เล่นแบบนี้ผมก็เล่นได้ พี่คิงถ่ายมาเลยนะนี่ยาอะไร
ยาพ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยา
ยาเป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยา
ยา
ยอมเธอะนึกนานเลย
ยาอะไร
ยาลม
ยาลมยังไงวะ
อ้าวก็นี่ยานี่ลมมา
ไม่เห็นมีลมเลย
โอ้โหลมอยู่เต็มแมสเลย
นี่งั้นอีกข้อหนึ่งเลย ดู นี่นะถ่ายมา
ยาเฮ้ยยากระโดด
ไม่ใช่
ยาโคก
เฮ้ย
ยาขย่ง
ยอมเถอะ
นี่ไม่ยอมไม่ยอม
อุ้ยไม่ยอมเดี๋ยวมันดึก
ยาอะไรวะ
ยาโมง
เขามีแต่ยาหมอง
ฉันเป็นคนบ้านโป่งก็เลยเรียกยาโมง
เถียงอีกโอ้โหทุกของดีกว่ากลับบ้านครับ ไร้สาระมากครับ พี่โอนไปนะ
จ้ะ
นี่เขาร้องไปแล้วนะขอบคุณน้องแดนเซอร์ทั้งสองท่านด้วย
ค่ะ
นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะคุณลำไยมาเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ใช่มาแค่โชว์แค่ต้นรายการเท่านั้น
หาเรื่องต่อย
ต่อยมีเรื่องอะไรกัน
มันมาพูดมาว่าหนู
ไม่อยาก
มันบอกว่าหนูหน้าเหมือนลุงมัน
เอ้า จะไปทำเขาได้ยังอย่าต่อยจิ๋มอย่าต่อยจิ๋ม
ต่อยหนูค่ะเขาแบบเขาน่ากลัวมากเลยนะคะ
อะไรอ่ะผู้ชายน่ากลัว
อะไรอะไร ฮะ อยากนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม เกรงใจมากนักร้องรับเชิญของเรายืนอยู่นี่
เขาโชว์หนูหลายรอบแล้วค่ะหนูกลัวมากหนูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
อยากกลับที่พี่หาเธอมาไม่ใช่ถูกๆถ้าเธอกลับนะฉันจะหยิก
หยิกน้องจิ๋ม
หยิกหยิกนะจิ๋มนะอย่าให้มีอารมณ์ขอบคุณคุณลำไยด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณมากยังไม่ไปไหนนะครับเดี๋ยวปิดท้ายรายการคุณลำไยจะต้องมาโชว์อีก600ผลงานเพลง
โอ้โห
ดูในไลฟ์สดแล้วกันนะคะ
อ้าวปรบมือให้กับน้องลำไย เอาละครับขาแดนทั้งหลายนะครับรอบนี้เป็นรอบเปิดฟรีใครอยากจะดิ้นอยากจะมันเชิญเลยครับ
ไปดูมาลัยฉันเต็มคอ ไอ้สองคนนี้ตลกแน่
รอบฟรีรอบฟรี
เดี๋ยวโอ้ขานะเดี๋ยวใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นใจเย็นใจเย็น
ครับผม
ทำไมครับ
ไม่ห่วงเพื่อนเลย
ทำไมครับ
คุณจะมาทำไมฮะเนี่ย
อ้าวผมก็มาจะเต้นรำวงอยู่ครับผม
วันนี้มีรำวงนะครับ
ไอ้เต้นเนี่ยไม่แปลกแล้วครับแล้วคุณใส่อะไรขึ้นมาฮะเนี่ย
เอ้าก็ใส่หมวกแบบเว้นระยะห่างกันโควิดครับผม
ใส่หมวกเว้นระยะห่าง
ถูกต้อง
ป้องกันอะไรฮะ
โควิดครับ
แล้วใส่มาอย่างนี้มันจะเต้นถนัดเหรอคุณ
อ้าวคุณจะมาเพลงมา
ฮะ เดี๋ยวผมถามว่าเต้นถนัดเหรอ
ก็จะเต้นให้ดูนะครับ
ถนัดใช่ไหมล่ะ
ถนัดครับ
ตอบผมก่อนสิ
ถนัดครับคุณเมธา
อยู่ผมเป็นคนสั่งดนตรีเอง
นะครับ
คุณมารู้จักวงดนตรีผมเหรอบอกอยู่ๆมาเพลงมา
ผมเคยเห็นที่ระยองครับ
เพลงมาครับ ได้
เดี๋ยว
เฮ้ยยัง เดี๋ยว คุณยังหยุดไม่ได้ฮะ
ทำไมฮะ
ข้อแม้ฮะเพลงนี้เป็นเพลงเปิดวงต้องเต้น2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห ถ้า2 ชั่วโมงครึ่งหัวหลุดแล้วครับ
เอาเต้นปกตินะครับนางรำผมอยู่ด้านนี้ครับ
โอ้โหพร้อมเลยครับ
เชิญเลือกได้เลยครับ
ครับรอบนี้เป็นรอบ
เหมาครับ
ครับผม
เต้นฟรีครับ
เต้นฟรี
ครับ
จังหวะ
รอบนี้สามช่ารอบหน้ารำวงครับ
ถ้ารอบนี้สามช่ารอบหน้าสำเหร่ได้ไหม
รอบนี้สามช่ารอบหน้ากับรำวงครับ
ครับผม
นี่
รอบฟรี
รอบฟรีครับ
โอเค
ดนตรีมา
เลย
ดูเขาโค้งเดี๋ยวเขาโค้งฉัน
มีมือ
โธ่
คนเดียวไปก่อนเลย
ชาติก่อนเราเคย คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน
แน่สิ
แต่ว่าเราสองมันหัก
เดี๋ยวครับ
ไม่สนใจ
เดี๋ยวครับพี่ครับพี่ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
พี่ครับ คือนางรำไปกินอะไรมาดีจังเลยครับผม
คุณครับเวลาปล่อยเพลงก็เต้นไปเลยนะฮะไม่ต้องเบรกให้เล่นมุกได้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อได้ครับผม
เพราะว่านางรำเขากำลังเต้นอยู่
อ๋อครับผม
แล้วพอเบรกปั๊บมุกเบาตายเลย ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่อีก
ครับผม
แล้วผมสั่งปุ๊บต้องไปเติมอีกเนี่ย ไม่เอานะฮะอย่าเบรกถ้ามั่นใจแล้วเบรกผมเบรกให้
โอเคครับ
ถ้ามั่นใจว่ามุกแน่น
พี่ขา พี่ขา
ขา
หนูมีเวลาเต้นไม่นานนะคะ
หนูจะไปไหน
พอดีหลวงพ่อหนูไปเปรียบมวยต่อยกับคู่นู้นค่ะ
นี่นางรำไม่ใช่นักมวย มิวสิกเต้นไปฮะ ฮะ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  ก็ละเคย งูเคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคน ไม่สนใจ อาศัยบาททะลวงทัน มาชาตินี้ลำฟัง ลำฟองตึง เฮ้ยคัดแล้ว
นี่เฮียคะ
จิ๋ม น้องจิ๋มมีอะไร
ถ้าแขกเต้นแบบนี้นะคะหนูไม่เต้นแล้วค่ะ
จิ๋มเป็นอะไร
มันน่ารำคาญอ่ะ
เขาทำอะไรจิ๋ม
เขาจะทิ่ม
คุณฮะนางรำเขาชื่อจิ๋มนะฮะคุณอย่าไปเต้นอย่างนี้นะฮะอย่าละลาบละล้วงฮะ
ไม่ครับสเต็ปของผมเป็นอย่างนี้ครับ
เต้นดีๆฮะรอบฟรีคุณไม่เสียตังค์อยู่แล้วนี่คุณ
ถ้าอย่างนั้นรอบผมเหมา10 รอบ
ว้าย
เหมาไม่ได้ฮะเดี๋ยวต้องมีคนอื่นมาอีกฮะเต้นฟรีก็เต้น
เอาทำไมล่ะครับพวกเรามีตังค์ครับพวกเรามีตังค์ครับ
มีตังค์ก็ไม่ได้ครับต้องแบ่งคนอื่นเขาเต้นด้วยคุณมากันสองคนหรือไง
เอาก็มาสองคนเลยครับ
ใช่
ก็มาสองคนไง
ผมรวยบ้านผมรวยครับ
นี่ไม่เหนื่อยก็เรื่องไงคะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยจัดไปนะครับ
ครับ
10 รอบ
ครับ จัดให้เลยฮะวัยรุ่นครับ30ยังแจ๋ว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ
อ้วนอ้วนอ้วน
น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วย มองตาแปรโอ้โห โท
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม ไม่ใช่ดวงดาวบนท้องฟ้า
ไม่ใช่นางฟ้าบนสวรรค์ไม่ใช่เจ้าหญิงบนดวงจันทร์แต่เป็นฉันที่รักเธอ
บนอะไรของแกอะไรเตี้ย
ไม่ใช่บนนี้อ่านนี่ข้างแก้วเชิญยิ้มนี่กาแฟเชิญยิ้มนี่เขามีคำ
นี่ก็มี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 
ฝนตกก็กางร่ม
แน่นอน
หนาวก็ห่มผ้า ป่วยก็กินยา ที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะ
อะไร
แต่เป็นห่วง
โอ้ยจะมีทุกแก้วเลย
ใช่ใช่
ไม่ซ้ำตอนนี้ถึงเวลาไลฟ์สดบอกสิ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวไส้แตกนะครับกับสองเท่าเหล้าโจ๊กกะโหลกกะลา
นะครับจะเล่าแล้วเหรอครับ
ก็เดี๋ยวกำลังจะเล่า
อย่าเพิ่งเล่าครับขอกดกาแฟกินก่อนครับ นี่ครับนะกาแฟเชิญยิ้ม10 บาทเองมีทั้งกาแฟชาไทยโกโก้ชาเขียวนะ
ชัดเป๊ะ
นี่ กินชาเขียวแล้วกันนี่นะนี่มีจอ LCD ด้วย
นั่นละจะมีโปรโมทอะไรก็โปรโมทในนี้ได้เลยลงในโฆษณาตู้นี้ได้หมดเลยลงไปได้หมด
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินสดเนี่ยเราผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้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 
ผ่อนได้เหรอ
ผ่อนได้เลยผ่อนได้เลยโทรไปที่ call center เลย นั่นแหละเบอร์นั่นเลย
025381555เนี่ย
โทรไปที่นั่นเลยรับรองผ่อนได้สบายเลยกาแฟจัดให้แล้วก็เป็นกาแฟอร่อยกาแฟชาไทยชาเขียวและโกโก้สี่เมนูที่จะจัดให้และ10 บาทเท่านั้น
โอ้โหแล้วเมื่อกี้เห็นน้าถือแก้วแล้วก็อ่านกลอนนี่กลอนมาจากไหนน้าแต่งเองเหรอครับ
ไม่นี่ก็เตรียมไว้ให้เพื่ออารมณ์ดีไงกินกาแฟแล้วอารมณ์ดีเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีเลยแต่ละแก้วแต่ละแก้วเนี่ย
เราเป็นใครทำไมถึงรู้เยอะอย่างเงี้ย
ก็เป็นคนที่วางให้มันเป็นอารมณ์ดีเป็นเชิญยิ้มไง
เป็นเจ้าของเหรอ
เป็นเจ้าของที่
โอ้ยไม่ครบแล้ว
อ้าว
ประธานปลอมตัวมา
เฮ้ยจะได้รู้ไงว่าต้องเป็นยังไงบ้าง
เอางี้ดีกว่าครับ ผมเริ่มชอบการเล่าเรื่องตลกของน้าสองคนแล้วครับ
นี่
วันนี้มีอีกสักเรื่องไหมครับ
โอ้ยฮาตาย
เอาเลยพี่ภพ
ตกลงชื่ออะไรกันแน่นะครับ
ชื่อพี่
เปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยเปลี่ยนจนจำไม่ได้เลยสมหมายอย่าทำอย่างนี้สิ
ให้เลือกไงให้เลือก
ตั้งใจฟังไหม
อันนี้ตั้งใจฟังเลย
ตั้งใจฟังเลยนะ
ครับผม
แล้วก็เป็นมุกปัจจุบันแบบสมัยใหม่เลยนะ
เยี่ยมเลยครับ
เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน 19 เนี่ย
โควิด 19 เนี่ยเหรอ
โควิดนี่แหละฉีดวัคซีนเนี่ย
ไอ้น้องถ้าช็อกเชิกหรือพิการไปเราไม่รับผิดชอบแล้วเราแค่เล่าเราแค่เล่า
ไม่เล่าดีกว่ากลัวน้องช็อกอ่ะถ้าเล่าเลยเดี๋ยวน้องช็อก
เล่าได้เลยครับผมทำประกันไว้ครับ
โอเคใช่ไหม
ครับผม
ทำกับทิพยะประกันชีวิตอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคจัดการให้เลยมีเรื่องเล่าอยู่
ว่าไป
ฉีดวัคซีนไอ้หนุ่มตาสั้น
หนุ่มตาสั้นด้วย
สายตาสั้นไง เราเลยห่างที่แตกไง
สายตาสั้นทำไมจะไม่ขำ
นี่มันสายตาสั้นใส่แว่นเนี่ยแล้วไปฉีดวัคซีนพอมันฉีดวัคซีนปั๊บมันกลับมาบ้านเนี่ยมันก็เหมือนกับคิดว่าตัวเองมีเอฟเฟกต์อะพอฉีดปั๊บเนี่ยมันแพ้ไงตามันฝ้าตามันมองไม่เห็นตามันมัวมันเป็นภาพซ้อนที่มันมองอะไรไม่เห็นเลย มันก็เลยตกใจมันก็เลยกลับโทรกลับไปหาหมอที่ฉีดวัคซีนเลยคุณหมอคุณหมอคุณหมอตะกี้ผมฉีดวัคซีนเนี่ยผมสมใจนะที่มาฉีดวัคซีนกับหมอตอนนี้ผมฉีดไปเนี่ยผมมีอาการตาผมลายตาผมฟางผมมองไม่เห็นเป็นภาพซ้อนหมดเลย
แล้วไง
หมอก็บอกว่าไอ้หนูรีบกลับมาเลยมาเอาแว่นกลับไป
ที่อาการตาฝ้าฟางมองไม่เห็นเพราะลืมแว่นไม่เกี่ยวกับเอฟเฟกต์วัคซีน
ขำเลย นั่งเฉยๆอะ
มันไม่ฮาเลย
จัดให้เลยฮะวัยรุ่นครับ30ยังแจ๋ว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยมานั่งทำตาปิดปิด น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตัง น้องเอ๋ยขาวดังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วย มองตาแม่โอ้โห โทใครจะเชื่อเอาพวกแม่เหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว
อะไรเนี่ย อยากตายเหรอ
ยิ้มยิ้มยิ้มทำอะไร
พี่
เฮ้ยมีอะไร
ไม่หาเรื่องผมพี่
เหรอ
รู้เปล่าที่ใครคุม
เดี๋ยว ยิ้ม เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
พี่ขาว มันลวนลามหนูมันเอามือจับก้อนจับไม่ว่าเอานิ้วเขี่ยหนู
เขาทำอะไรหนู
จับตูดหนู
จับตูดหนูอ้าวแล้วทำไมไปทำพี่ทำงั้นน่ะ
ไม่ใช่ครับผมมันไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
มันเป็นอะไร แล้วมันยังไง มันพูดไม่รู้เรื่องคุณเต้นพอยัง
พอแล้วค่ะ
พอยัง
เฮ้ยพี่
ต่อไปนี้นะครับเราจะงดการเต้นแล้วฮะ
โอเคครับ
จะต่อไปเป็นการประกวดครับ
โอ้ไปพี่ไป
ต่อไปเป็นการประกวดฮะตอนนี้นะฮะขาวัยรุ่นขาแดนนะฮะทุกท่านนะครับเราต้องขอพักการรำวงไว้ก่อนนะฮะต่อไปจะสลับด้วยบรรยากาศการประกวดนะครับนางสงกรานต์ในวันนี้ส่งขึ้นมาเลยนะครับ มาจากที่ไหนครับ
คุณพิธีกรขากว่าจะเชิญเนี่ยรอแล้วรออีกรู้ไหม ฉันน่ะแต่งหน้าจนเนี่ยหน้าขึ้นม้าไปหมดแล้ว
ขึ้นลา
โอ้ยขึ้นลา
เออ ที่หลังนัดกันใหม่ดีกว่าเนาะ
แต่งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แต่ตีห้า
ตีห้า
อ๋อตีห้าเออนี่คอยบอก
แต่งตั้งแต่ตีห้า
จ้าตั้งแต่ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี
น่าตบ น่ารักน่าตี
เพียงมาออดออสา
ก่อนรั่ว อีบ้า
เสียงมันสูง
อะไรนะ เสียงสูงไม่เป็นไรเธอ
เธอน่ะ
คู่นี้แล้วคนรักกัน
ก็เขาเอามาต่ำให้ฉันก็เสียงสูงอ่ะ
ประกวดได้ยังครับพร้อมแล้วค่ะ
ไม่หรอกไอตัวหัวก็ขึ้นจะสูงเยอะไอตัวต่อไปมันก็ขึ้นไม่ได้แล้วต้องใช้บันไดแล้ว
ทำไมถึงขึ้นสูงวะ
เอางี้การที่จะมาเป็นประกวดเทพีนางสงกรานต์เนี่ยนะครับมันจะต้องมีความสามารถ
โอ้ยสบายมากค่ะ
แล้วคุณมีความสามารถอะไรครับ
ฉันพิเศษความสามารถพิเศษตาทิพย์หลับตาก็มองเห็นค่ะ
หลับตามองเฮ้ยมันจะมองเห็นได้ไง
เห็นหมดเลยค่ะ
นี่เขามีความสามารถพิเศษสามารถหลับตาแล้วจะมองเห็นทุกอย่าง
เนี่ยหลับเนี่ยเห็นเลยเห็นเลย
เห็นอนาคต
เห็นกลางคืนเห็นกลางคืนเห็นไหม
มันมืด
มืดเลย
ถ้าลืมตา
เห็นกลางวัน
เอางี้เดี๋ยวผ้าคลุมให้
แบบผ้าคลุม
จะจริงหรือเปล่าคะ
ใช่โอ้ย
เชิญนั่งครับ
ทำได้จริงเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
จริงสิคะ
ใครไปโชว์ไหมลุง
เคย
ลุง
ปั๊บ
อับดุลมายัง
มาแล้ว
ตามมา
ผ้าอยู่ข้างหลังนั่น
ดึงทำไมดึงทำไม
ดึงทำไมไม่ได้
อย่าไปต่อยกันดิ
ดึงทำไมวะ
แกล้งเขาแกล้งเขา
ก็เดินหาหวีลูก
จัดการชีพจัดการ
อะไรนะยังเคลียร์ไม่รู้เรื่องมาใช้
จัดการ
สัญญากันเบิ่งกันหน้าหักแล้วสิบ่ปล่อยให้เป เว้ามาดีๆกันหน้าหักแล้วจะไม่ทิ้งไม่เท